สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ ครัวลุงบอล ลุงบอล Channel มากันอีกแล้ว วันนี้เรามีปลาแม่น้ำมาฝากทุกคนนะครับ นั่นก็คือปลายอนครับผมภาษาทางอีสานเขาจะเรียกปลายอนนะครับ แต่ทางภาคกลางนี่เขาจะเรียกปลาสังกะวาด วันนี้เราจะมาทำปลาสังกะวาดหรือปลายอนทอดกระเทียมพริกไทย เราได้ปลามาแล้ว เราก็ ทำความสะอาดผ่าท้องควักไส้ออกบ้างๆให้สวยงามอย่างนี้เลย เพื่อนๆทำตามเลยนะครับ เรามาเริ่มปรุงรสกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับ เพื่อนๆทำตามลุงบอลเลย เราใส่ผงปรุงรส ลงไปเพื่อความกลมกล่อมนะครับ จากนั้นเราตามด้วยผงชูรสนะครับ ใครชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย กระชับรสชาติกันหน่อย ใส่ผงปรุงรสกับผงชูรสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขยำเลย ขยำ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 ไปเรื่อยๆครับ ให้ผงปรุงรสกับชูรสที่เราใส่ลงไปเนี่ย เข้าซึมซับเข้าไปในเนื้อปลานะ เวลาไปทอดจะได้มีรสชาติหอมอร่อยครับ นี่ไง เป็นไง แค่นี้ก็น่ากินแล้ว วันนี้ปลามีไข่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดเตาตั้งกระทะ เติมน้ำมันลงไปเยอะๆ เวลาทอดปลาจะได้ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราใส่เลย เอาปลาของเราใส่ลงไปในกระทะให้หมดนี่แหละครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับ การทอดปลาสดเนี่ย เราใส่ปลาลงไปในกระทะแล้ว เราอย่าเพิ่งกลับมันนะครับ ให้มันเหลืองสักด้านหนึ่งก่อน แต่ต้องใช้น้ำมันท่วมๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ ให้มันเหลืองก่อนแล้วเดี๋ยวเรามากลับปลากัน ระหว่างรอปลาเหลืองสักด้านหนึ่ง เดี๋ยวเราไปทำน้ำปลาลอย นี่เลยครับ เราจะใช้พริกจินดาหรือพริกแจวสวนก็ได้ เอามาซอยซอยซอยบางๆแบบนี้เลยเพื่อนๆทำตามลุงบอลเลยครับ ซอยพริกเสร็จแล้วก็เป็นหอมแดงนะนำมาปอกเปลือกเอาเปลือกออกให้หมดแล้วเราก็มาซอยซอยซอยแบบนี้เลยเพื่อนๆ ซอยพริกซอยหอมแดงแบบนี้แล้วเราก็เอาใส่ถ้วยนะ ใส่ภาชนะของเราเลย แล้วเราก็ เอามะนาวมา หั่นเลยครับ บีบมะนาวลงไป บีบแค่พอประมาณนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินนะ ตามด้วยน้ำปลาเลย บีบน้ำปลาลงไปเราจะใช้น้ำปลายี่ห้อดีๆหน่อยนะครับเพื่อนๆมันจะได้หอมนะครับเวลากินจะได้อร่อยๆนะมันจะเข้ากับมะนาวเข้ากับพริกกับหอมแดงนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ไม่รอช้ากันแล้วทำน้ำปลาลอยเสร็จแล้ว หันหลังมากลับปลาครับ เหลืองได้ที่แล้วเรากลับอีกด้านหนึ่งลงไป แล้วเราก็รอ ปลาของเราสุกเหลืองกรอบทั้งสองด้านแล้ว ตักขึ้นมาเลยเพื่อนๆนี่จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ นี่เลยกรอบแน่นอนหอมแค่นี้ก็หอมแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ถาดไว้ก่อนนะ พักให้สะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นเรามาเตรียมกระเทียมไทยนะครับ ใส่ลงไปในครกแล้วก็ตำตำตำเลย เดี๋ยวเราจะเอากระเทียมส่วนนี้นะครับ เพื่อนๆที่เราตำอยู่เนี่ยไปเจียวให้หอมเลยครับเพื่อนๆ ตำแหลกตามที่เราต้องการแล้วเราตักออกใส่ภาชนะไว้เราเหลือไว้ในครกนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดนะครับ ในส่วนนี้เราใส่พริกไทยลงไปแล้วก็ตำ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 ให้เข้ากันเลยนะเพื่อนๆ ให้พริกไทยกับกระเทียมที่เราตำเนี่ยส่งกลิ่นหอมเลยนะ กระเทียมพริกไทยอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกันตอนท้ายๆนะครับ เราตำเสร็จแล้วเราก็ตักพักใส่ถ้วยไว้ก่อน น้ำมันที่เราทอดปลาเมื่อกี้นี้นะครับเพื่อนๆ เราให้เราเบาไฟนะ แล้วเราเอากระเทียมที่เราตำไว้เนี่ย ใส่ลงไปเลย ที่ตำไว้ครั้งแรกนะ อันยังไม่ใช่อันที่ใส่พริกไทยนะครับ เราเอากระเทียมอันนี้มาเจียวให้เหลืองเลย เจียวเจียวเจียวไปเหลือง เหลืองแล้วเราก็ตักพักไว้ เดี๋ยวเราจะเอาไปราดบนตัวปลานะครับ ตัวนี้หอมไหมครับ นี่แหละขั้นตอนนี้จะหอมมากเลย กระเทียมหอมมาก เจียวให้เหลืองสวยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมสวยงามเลยครับ แล้วเราก็เทน้ำมันออก เหลือไว้นิดหน่อยติดก้นกระทะนะครับ แล้วเราก็เอากระเทียมพริกไทยที่เราโขลกเมื่อตะกี้เนี่ยที่หอมๆเนี่ยลงไปผัดกันเลย ผัดกระเทียมพริกไทยจนส่งกลิ่นหอมนะครับ เหลืองน่าทานแบบนี้ เราก็ ใส่น้ำสะอาดหรือน้ำซุปลงไป ถ้าใครไม่มีน้ำซุปให้ใช้น้ำสะอาดนะครับ แต่วันนี้ลุงบอลมีน้ำซุปเราก็ใส่ลงไป แค่นิดหน่อยครับ ไม่ให้กระทะไหม้ แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวถั่วเหลืองนะครับ เพื่อนๆ ปรุงรสเพิ่มรสเค็มนะ ตามนี้เลย ตามด้วยผงปรุงรสครับ นิดเดียวครับ กระชับรสชาติอีกเช่นเคย ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยครับ ใส่มากก็นัวมากนะเพื่อนๆ ตามกันไปด้วยน้ำตาลทรายนะครับ เพิ่มความหวาน แล้วเราก็ผัดผัดผัดนะครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนี่ยเข้ากันแล้วเราก็ชิมใช้นิ้วเหมือนเดิมครับผมลุงบอลทำเองกินเองนะครับ รสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ใส่ ปลาที่เราพักไว้จนสะเด็ดน้ำมันจนแห้งแบบนี้เลย ผัดต่อไม่รอช้านะครับเพื่อนๆหิวแล้วนะครับ ผัด ให้ปลาของเราเนี่ยเข้ากับกระเทียมพริกไทยที่เราปรุงรสไว้เมื่อกี้นี้เนาะผัดไปเรื่อยๆให้แห้งหน่อยนะครับ ให้น้ำแห้งเลย ผัดให้งวดเลย ตามนี้เลยครับเพื่อนๆใครไม่เคยทำทำตามลุงบอลนะครับ ง่ายมากแล้วขอบอกว่าอร่อยจริงๆ แห้งแล้วเสร็จแล้วครับเพื่อนๆดูหน้าตาสิน่ากินไหม ครับ เดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลยดีกว่า จัดเสิร์ฟเลยดีกว่าหิวแล้วครับ เดี๋ยวไปกินปลาสังกะวาดทอดกระเทียมกันนะครับ อีสานเรียกว่าปลายอนนะครับปลายอนอร่อย บ้านลุงบอลอยู่ติดแม่น้ำน่านเลยมีเมนูปลายอนหรือปลาสังกะวาดเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูบ่อยๆ เดี๋ยวเราจัดจานกันเลยครับ ไม่รอช้าแล้วหิวแล้วครับ จัดเรียงลงไปในจานของเราเลยนะครับ จะใช้จานใช้ถาดใช้อะไรก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเรานำกระเทียมที่เราเจียวไว้เหลืองๆหอมๆเนี่ยมาราดลงไปบนตัวปลาให้น่ากินแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาลอยที่เราทำไว้นะพริก แล้วก็หัวหอมแดง บีบมะนาวใส่น้ำปลาดีลงไป หอมมากๆนะครับ กินกันเข้าสุดๆเลย
ปลาแม่น้ำทอดกระเทียมนะครับปลาสังกะวาดนะครับ ของลุงบอลนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงบอลเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการทำอาหารนะครับมีความสุขกันทุกคนนะครับวันนี้ลุงบอลขอตัวไปกินปลาทอดกระเทียมพริกไทยกับน้ำพริกน้ำปลาเขาเรียกอะไรนะน้ำปลาลอยใช่ไหมก่อนนะครับหิวข้าวมากเลยตอนนี้เพื่อนๆไปทานด้วยกันนะครับสวัสดีครับ